สวัสดีค่ะ มากินสับปะรดพริกเกลือกันค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สับปะรดพริกเกลือ หวานหวาน นี่นะคะ อร่อยอร่อยด้วยนะจ๊ะ มากินกันได้เลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ไม้จิ้มเนาะ มันมีพริกกับเกลือนะคะ เดี๋ยวเราลองกินนี้ก่อนไม่พอเราก็ เติมพริกเกลือไปนะคะ ง่วงนะคะ เวลานั่งคอมเมนต์นี่หูง่วงมาก เลยกินนี่นะคะนี่โห แซ่บอีหลีเลยค่ะ เห็นไหมคะ หวาน หวานอมเปรี้ยว เขาให้พริกเกลือมาแค่นี้อ่ะ ผสมกันค่ะ หายง่วงตาสว่าง เห็นไหมคะ จิ้มจิ้มนี่ก็ได้ แซ่บแซ่บ มากินกันเลยค่ะ แก้ง่วงดีนักหนาสับปะรด สับปะรดพริกเกลือ พริกป่นนะคะเนี่ยพริกป่น อร่อย แก้ง่วง แก้ง่วงดีนักแหละ มีประโยชน์มากนะคะ เขาเรียกว่าพูดเพราะหน่อยขับปัสสาวะได้ดี นี่ค่ะ นี่นะคะเราใช้ไม้จิ้มแหละพอแล้ว อร่อย กินแล้วมีวิตามินมาก สับปะรดนะคะ มาเลยค่ะมาชิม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 ฉ่ำเห็นไหมคะเห็นไหมฉ่ำ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำนะคะ นี่เลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว กำลังอร่อย ก็เป็นคลิปแนะนำนะคะวันนี้เรากินนะคะ เมนูผลไม้สับปะรดพริกเกลือนะคะก็มาแนะนำว่าเราจะกินอะไรดีแก้ง่วงดีอ๋อกิน สับปะรดดีกว่าแก้ง่วงดีเมื่อเรานั่งตรงหน้าคอมแล้วก็กำลังคอมเมนต์เนี่ยมันง่วงชอบผงกผงกนะคะ เราก็กินนี่สับปะรดพริกเกลือทำให้ตาสว่างได้นะคะก็เราก็มาแนะนำนะคะว่ากินอะไรที่เราจะนั่งหน้าคอมแล้วมันหายง่วงเนี่ยกินนี่ดีกว่า มีผลไม้อะไรที่มันกินทำหายง่วงก็เอาไปกินเนี่ยแหละค่ะ กินแล้วสดชื่น เปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆเติมพริกเกลือลงไปอร่อยได้เต็มคำค่ะนี่นะคะก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยนะไม่เป็นคลิปยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเพราะเรามาแนะนำว่ากินอะไรแก้ง่วงดีก็กินนี่แหละค่ะสับปะรดนะคะเป็นเมนูแนะนำนะคะสำหรับเรานะคะ และสำหรับทุกคนนะคะเวลาง่วงถ้ามีสับปะรดก็มาทำแบบนี้มากินหรือว่าทำน้ำปั่นสับปะรดก็ได้ก็อร่อยนะคะใส่น้ำเชื่อมไปหน่อยนะคะเคี่ยวน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่นะดื่มนะคะแช่เย็นนะคะก็จะ ใส่เกลือหน่อยนึงนะคะแล้วก็ปั่นโอ้โหสดชื่นสดชื่นเลยนะคะ นี่นะคะพริกเกลือนะคะเดี๋ยวเราจะกินต่อแล้วนะคะก็ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะสาธุนะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ